สวัสดีครับผมเกรทตี้ มีโชว์ตอนนี้อยู่ที่ ตลาดกุดข้าวปุ้นที่อุบลราชธานีนะคะพอดีผมมาต่างจังหวัดครับ
ครับ
ครับ
ดูบรรยากาศตลาดนัดนะครับ ตลาดทุกวันศุกร์นะครับ
ครับ
อำเภอกุดข้าวปุ้นนะครับ วันนี้พาเที่ยว บรรยากาศตลาดต่างจังหวัดนะครับ
วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับวันที่สามสิบวันศุกร์นะครับ
นี่นะครับ
มีว่าวนะครับ
มีว่าวด้วยนะครับ ทีนี้เราเข้าตลาดตรงนี้นะครับ
ครับ
ถุงละยี่สิบบาทนะครับ แตงกวานะครับ
มาให้บริการท่านที่แล้วไม่ว่าจะเป็นกุญแจบ้านสำนักงานออฟฟิศรถยนต์กุญแจรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์กุญแจล็อกเบรกล็อกเกียร์ล็อกคลัตช์ที่จะเป็นกุญแจประตูรถยนต์โซโล
อยากเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังนะ
สำหรับท่านที่มีปัญหาที่กุญแจ
ร้อยห้าสิบบาท
ไขไม่สะดวกต้องการจะทำกุญแจ ก็เชิญเลยครับทางเราก็มีให้ท่านเลือกมากมายหลากหลายรูปแบบสีสันสวยงาม นอกจากนี้ทางเรายังมีสินค้าไว้บริการท่านอีกหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่กุญแจ โซโลโซเล็กสามห่วงจีนแดง กุญแจลูกบิดประตูบ้านเราก็มีให้ท่านเลือกมากมายหลายอย่างนะครับ ในส่วนอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยของรถยนต์เราก็มีไว้บริการท่านไม่ว่าจะเป็นล็อกเกียร์ล็อก
ปลาทู
ล็อกคา
สามตัวยี่สิบนะครับ
และนอกจากนี้
ยี่สิบบาทนะครับไซส์เล็กไซส์
ไซส์ใหญ่เท่าไหร่
เลือกใช้อีก
ไซส์ใหญ่ยี่สิบห้านะครับ
ไซส์กลาง
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
สามสิบ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ หน่วยรถบริการทำลูกกุญแจมาให้บริการท่านถึงที่แล้วไม่ว่าจะเป็นกุญแจบ้านสำนักงาน กุญแจ
ถ้าสิเมื่อมือ
มอเตอร์ไซค์
ขึ้นมันสี
กุญแจล็อกเบรก
ขึ้นมันสีหนึ่งนะถ้าสิเมื่อมัน
เป็นกุญแจ
วันอาทิตย์เนาะ
โซโล
แล้วเขา
ปลาส้มรสแซ่บนะครับ
ท่านที่มีปัญหาลูกกุญแจหักหายไขไม่สะดวกต้องการจะทำลูกกุญแจใหม่ ทางเราก็มีให้ท่านเลือกมากมายหลากหลายรูปแบบ
มีข้าวหมากมีสาโทนะครับ
เดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวก็ลง คือดูไงแต่ว่า
เค้ก กระปูก็มีนะ
ครับ
เนี่ย
ปลาหอยหัวหอยเสีย
เกล็ดหนูก็มีครับ
หนูแขวขาวครับ
โอ้หนูนะครับ
ตัวหนึ่งร้อยเศร้า นี่นี่ผมเผาแล้ว
แบบเผานะครับ
ฮะ
แบบเผาแล้วนะครับ
เผาแล้วย่านมันเน่า แต่มันเน่าเผา
โอ้ตลาดคนเยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวตัวหนึ่งร้อยเศร้า
ก็จะเป็นอาหารนะครับ
มีลูกชิ้นนะครับ
คุณเอาสามถุง ให้เยอะบ่ให้เนาะให้เนาะ
วันนี้วันพระนะครับ หนูตัวละร้อยสามสิบนะครับ
เอาแม่ลูกเอาแม่แม่สิรถไถเอาตีล่ะ นั่งตีถุงนี่ไป
ปอกหมอนก็มีนะครับปอกหมอนยี่สิบห้าบาทนะครับ
แต่ว่าเอาตัวนั้นมันก็ลูกกว่าคุณนี่ แปดขีดนั่นน่ะ สองถุงก็ร้อยหกสิบเก้ามันละถุง
โอ้ ปิ้งไก่ตับไก่นะครับ
เอาอะไรดีคะหนังไก่ยังไม่ขึ้นนะจ๊ะ
แบบทอดก็มีนะครับ
โค้งสูตรสิบบาทจ้า
โอ้ดูนะครับ ทอดร้อนๆเลยนะครับ หนังไก่ทอดนะครับ
ปลาด้วยจ้าเด้อปลาจ้าปลา
ปลาดุกปลาช่อนนะครับ กุ้ยช่ายทอดนะครับ
อ่ามันจะกรองครับผม ใส่รถ ปูหาแล้วปูหาครับ ของกินห้าบาท
โตเกียวครับ
ขนมโตเกียวชิ้นใหญ่นะครับ
สิบบาทครับใส่ไข่สิบบาท ขายถูกถูก
อร่อยอร่อยนะครับ ใส่ไข่ด้วยนะครับ ใส่ฮอทดอกด้วยนะครับ อันนี้เราไปไหนนี่ครับ อันนี้ก็โตเกียวนะครับ
แตกก็สิทอดกินแล้ว จากไปหน่อย สองร้อยก็ได้ร้อยนึงก็ได้จนเนาะ ว่าอยากได้เงินหน่อย สาวสาวฝากมาให้แล้วมันมา มาด้วยเพิ่นว่า อันนี้ร้อยหนึ่งเนี่ยค่ะอ๋ออันนี้ห้าสิบบาท หกสิบบาทค่ะ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้านะครับ อันนี้ เมล็ดผักครับ ปลูกผัก
ตอนนี้ก็เริ่มเป็นร้านเสื้อผ้านะคะ
รองเท้าก็มีนะครับรองเท้าฟองน้ำนะครับ
ได้ยัง ได้ยัง
บริเวณตลาดก็อยู่ ที่ว่าการอำเภอกุดข้าวปุ้นนะครับ มีตลาดทุกวันศุกร์นะครับ
โอ้จะถ่ายเลยลูกไปนั่งเข้าไปนั่งตรงนี้ แม่ทำไปนั่งเลยแม่ทำ เราไปนั่งเลยแม่นั่ง
โซนนี้เป็นเสื้อผ้าหมดเลยนะครับ
สิบยี่สิบค่ะ ร้อยเก้าค่ะตัวนี้ตัวนี้ร้อย
มีของเล่นบางเล็กน้อยนะครับ
ห้าสิบบาทจ้าห้าสิบบาท
ยาไล่ยุงไล่แมงสาบก็มีนะครับ ยาฆ่าหนูก็มีนะครับ
ครับ
รอยเล็บที่เจ้าจะเลือกในความรู้สึกที่ยังสับสน ให้เจ้ากลับมาพี่ ไม่มาหยิกผมรออยู่ ได้รู้จริงใจคนทุกวันที่ทนอยู่กับเราแต่เป็น
มะขามหวานนะครับ
เฮ็ดให้พ่อ ป้าค่ะป้า
ปลาช่อนใหญ่ๆนะครับ
ค่ะ ร้อยสี่สิบค่ะพอกันหมด บ่เอาแล้ว เป็นหอมสิบบาท
ลาบเป็ดทำใหม่ๆเลยนะครับ
ค่ะ ทำใหม่ๆเลยค่ะ
ลาบเป็ดลาบเทา หมกหนูนะครับ
หมู
ฝั่งข้างบน
ตอนนั้นก็เอาขนมจีบแผ่นก็ได้
ซาลาเปา ขนมจีบนะครับ